รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
เราทำตัวเป็น
ครับ
คาเฟ่
ครับผม
อ่าแต่คราวเนี้ยในคาเฟ่เราเนี่ยเราไม่ได้แบบตกแต่งให้มันเป็นหรูหรามีมุมถ่ายรูป
ครับ
อ่าแต่เราคือตัวเราเองก่อนเราชอบธรรมชาติ
ครับผม ครับ
เราชอบไปเที่ยวแบบที่มันเป็นธรรมชาติเป็น
อิงธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติเลยครับผม
ป่าเป็นเขาอ่า แรกมันก็ไม่มีอะไรครับเราก็อ่าอยากจะให้มันมีต้นไม้อยากให้มันเขียวๆสวยๆ
ครับผม ครับผม ครับ
ตัวมันก็อยากให้มันเป็นใสๆมองผ่านออกไปแบบเห็นบรรยากาศรอบๆไม่ได้เป็นตึกเป็นอะไรปิดทึบอ่าใช่ใช่ให้มันเป็นแบบธรรมชาติมันดิบๆหน่อย
ไม่ต้องปรุงแต่งกันเยอะ ไม่ต้องแบบธรรมชาติ ใช่ครับ ครับผม
อ่าก็เอาปลูกต้นไม้
ครับผม คือวิถีชีวิต วิถีชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วก็การ
ไม่เหมือนกัน
การมีเวลา มีครอบครัว หรือไปส่วนตัวไปกับเพื่อน
ใช่
หรืออย่างเงี้ยมันก็ต่างกัน แต่ลอง ลองไม่ยาก ต้องเปิดใจในการ
ใช่ใช่
มาร่วมแคมป์ดูอาจ
ลองดูครับลองดูแล้วก็พอไปแล้วเดี๋ยวมันพอมันได้สัมผัสบรรยากาศแปลกๆที่เรายังไม่เคยบางคนน่ะส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยเพิ่งซื้อเต็นท์มา
ครับ ครับผม
พี่ผมยังกางไม่เป็นบอกลองดูดิผมลูกค้ามากางมันหลายแบบอ่ะเดี๋ยวช่วยกางอะไรเงี้ยเออ
อา ครับครับ ครับอืมก็
ลองดูแล้วมันจะชอบ
จริงๆเราได้รู้จักกันมากกว่าการกางเต็นท์ด้วยซ้ำนะ เราก็จะรู้จักกันคุย
ใช่ใช่ มันก็จะได้เพื่อน
เพื่อนได้เพื่อนได้เพื่อนใหม่ๆนะ
ได้เพื่อนใหม่ๆ
ได้ก็
ถึงเราจะอยู่ข้างในก็ยังอยากให้มันดูเป็นธรรมชาติอยู่
ครับผม
ก็จะเอาต้นไม้
ครับผม
ทำเป็นกระจกให้มันใสให้มองเห็นออกไป
ครับ อืม
อ่าเราก็ไม่ต้องมีกำแพงไม่ต้องทาสี
ครับผม สวัสดีคร
ครัับ
บสวัสดีครับคุณโอ๊ตอ่าโอเค
สวัสดีครับ
ก็อยู่กันหนึ่งอีกสัปดาห์นะ
ครับผม
ได้ได้ ก็สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ One CC นะครับ กับคุณมอส บรรยากาศดีมากครับ อย่างที่บอกครับ เอ่อ ร้านคาเฟ่แคมป์ใกล้กรุงมาก ถือว่าแบบไม่ ไม่ได้แยกจากกรุงเลย
ใช่ครับจริงๆแล้วมันแทบจะเป็นกรุงเทพเลยมันข้ามสะพานมากิโลเมตรเดียวมันก็
<laughs> ครับผม ครับ นี่เลยนะ
อ่าเป็นนนท์แล้ว
นะฮะ ใช่ใช่ไปอำเภอบางกรวยนะฮะไกลๆแหล่งสถานที่ท่องเที่ยว
ครับผม ใช่ครับ
สถานที่ช้อปปิ้ง ทำสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมค่ะ เหมือนมานอนบ้านเพื่อน เหมือนคอนเซปต์ที่เราคุยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ วันนี้อย่างเช่นเคยครับ เราเดินทางกันมา แล้วก็มีกาแฟมาให้เชิญกันกิน ชวนกันดื่มนะครับ
ครับ
ของคั่วละมุนนะฮะ วันนี้มา แล้วก็อย่างเราต้มน้ำวันนี้จะเป็นแบบ drip นะครับ เป็นซอง drip เดี๋ยวเราฉีกซองกัน อ่ะ คุณมอสเจอเลยครับ ฉีกซองระหว่างน้ำนะ วันนี้เราก็คุยด้วย ใช่ คุณมอสพูดถึงตรงนี้ เมื่อ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรารู้แล้วว่าโดยเนื้อที่ประมาณสองไร่
ครับ
มีการจัดการทั้ง ทั้งในส่วนของกาแฟ เอ่อ coffee ในส่วนร้านอาหาร แล้วก็ลานกลางเต็นท์ โดยวิธีคิดนะครับ มีการจัดการอะไรยังไงมากน้อยแค่ไหนบ้างครับ
เราทำตัวเป็น
ครับ
คาเฟ่
ครับผม
อ่าแต่คราวนี้ในคาเฟ่เราเนี่ยเราไม่ได้แบบตกแต่งให้มันเป็นหรูหรามีมุมถ่ายรูป
ครับ
อ่าแต่เราคือตัวเราเองก่อนเราชอบธรรมชาติ
ครับผม ครับ
เราชอบไปเที่ยวแบบที่มันเป็นธรรมชาติเป็นป่าเป็นเขาอ่า
อิงธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติเลยครับผม
แรกมันก็ไม่มีอะไรครับเราก็อ่าอยากจะให้มันมีต้นไม้อยากให้มันเขียวๆสวยๆ
ครับผม ครับผม ครับ
ตัวมันก็อยากให้มันเป็นใสๆมองผ่านออกไปแบบเห็นบรรยากาศรอบๆไม่ได้เป็นตึกเป็นอะไรปิดทึบอ่าใช่ใช่ให้มันเป็นแบบธรรมชาติมันดิบๆหน่อย
ไม่ต้องปรุงแต่งกันเยอะ ไม่ต้องแบบธรรมชาติ ใช่ครับ ครับผมอืม
อ่า ก็เอาปลูกต้นไม้
ครับผม แนวทาง Trend แคมปิ้งหน่อยฮะ มันจะไปอีกไกลอีกยาวแค่ไหนในมุมของคุณ
ผมว่าน่าจะอีกอีกอีกนานอีกไกลเลยแหละเพราะว่าคือในในยุคที่เรากางใหม่ๆเนี่ยมันก็ยังเป็นแบบเต็นท์เก่าๆเล็กๆอ่าพอมายุคนี้ของอุปกรณ์มันเริ่มเยอะขึ้นอ่าของเล่นเยอะขึ้น
ครับครับ ครับผม ของเล่นเยอะ ของเล่น <laughs> จบยาก
คนก็เริ่มอ่าคนก็เริ่มเข้าวงการมาก็เริ่มเยอะก็เริ่ม
เข้าวงการ <laughs>
อ่าสะสมอุปกรณ์เริ่มอ่ามี
อ่า มีเป็น item ใหม่ๆและ item ใหม่ๆใหม่ๆแปลกๆ
accessory อ่า item แปลกๆอ่าอะไรเงี้ยอ่า
มาชวนกันมาอวดกันมา
มัน มันไปแคมป์มันไม่ได้ลำบากเหมือนเมื่อก่อนนี้
ครับผม
มันไปมันก็สบายอ่าเป็น glamping
glamp เป็น glamp ก็บอกกันไปเป็น glamp ครับผม
glamping ก็บอกอยู่แล้วมันหรูหรามันสบายอ่า
หรูหราอ่าฮะอืม
มันสบายกว่านอนอยู่บ้านด้วยซ้ำไปบางที
อืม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 แต่ว่าคุณมดมองว่ามันน่าจะยาวอยู่ มันน่าจะ
ยาวครับก็ยังยังยังคือคนเวลาทำงานหนักๆเหนื่อยๆเบื่อๆเขาก็อยากจะออกไปหาแต่คราวนี้จะไปไหนไกลๆก็มันก็เลยลำบาก
ยาว ครับ ครับผม ครับ
บางทีมีครอบครัวมีลูกมีอะไรเงี้ยอ่าก็อยากหาลานเอกชนที่มันแบบเออมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะหน่อย
ต้อง half half หน่อยนะ half half ลำบากนิดหน่อยไม่ไม่ไม่ต้องเต็มร้อยเหมือนเหมือนเมื่อก่อน
มีไฟฟ้าอ่า อ่าแล้ว พอ ใช่ใช่ใช่ไอ้นั่นมันอย่างงั้นมันก็จะไปปีนเขาไปอะไรมันก็จะลำบากเกินอ่า
แต่ก็มีความสบาย อ่ะมันก็เกินไป วันสองวันวันหยุดไม่พอลูกก็ยังเล็ก
ใช่มันก็จะไม่พอใช่ใช่
ภรรยาก็ไม่คล่องโน่นนี่นะอะไรก็ไม่ได้
อ่าบางทีก็อย่างเงี้ย
ครับอืม
ตัวเองชอบ
ครับ
ลูกเมียยังก็ไม่ได้ชอบด้วย
อ่าไปไม่อะไรเงี้ย
ถ้ามันลำบากนะเขาก็ไม่ไปด้วยก็เลยต้องเออเอาที่มัน
อืมไอ้นี้ก็น่าจะเป็นคำคำตอบที่ที่คุณบอกว่ามันน่าจะอยู่ยาว
กึ่งกึ่ง
มันน่าจะอยู่กันไปอีกยาวในส่วนของของของแคมป์ของลานที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
ใช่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  ครับครับ
เยอะมากนะครับตอนนี้ใช่ใช่
เยอะครับก็ก็ที่ไหนยิ่งมีลำธารมีภูเขามีน้ำอ่าอะไรเงี้ยเออกางเต็นท์เล่นน้ำได้อะมันก็จะแบบเออคนก็ชอบจุดขาย
มี location ดีๆมีนะมีมีมี ครับผม จุดขายจุดขายใช่ที่นี่แหละครับ
ใช่
ที่นี่อาจจะไม่ไม่ได้เป็นทิศทางของการจะมาโชว์มาหาจุดขาย เราเป็นร้านกาแฟที่แบบมันเหมือนนอนบ้านเพื่อน
ที่ที่นี่มันก็จะประมาณว่าคือเราอยู่ใกล้
ครับผม อ่าใกล้ๆเราเน้นใกล้ๆสบายสบาย
ๆอ่าใครที่แบบ สะดวกทำงานเลิกงานมาก็แวะมาได้อะไรนี้ไม่ต้องขับรถไปไกลค่าน้ำมันก็แพงอะไรอย่างนี้ก็อ่ะ
ครับผมอืม ไม่ต้องขับรถไปไกลก็มาแคมป์ได้ได้ ครับผมครับ อื อืม
แวะมามากาง
ครับผม ได้ได้อ๋อก็เราก็จะมีวิธีคิดหรือว่าวิธีการจัดการที่ที่อาจจะไม่ได้เหมือนเหมือนชาวบ้านเขาเพราะบางบางลานก็เป็นลานโดยเฉพาะแต่ของเราเป็นร้านกาแฟที่สามารถแบบกางเต็นท์ได้
ใช่ครับใช่
ได้ได้
ใช่ครับ
นนทบุรีเยอะไหมครับในส่วนนนทบุรีผมผมไม่ทราบเลยนี่คุณมดพอจะมีข้อมูลบ้างไหมครับ
อืม มีก็มีอยู่บ้างครับแต่แต่ผมก็ไม่ยังไม่เคยไปลานคนอื่นเขาอะนะ
อืมอืมอืม
แต่มีเพื่อนๆที่มากางเนี่ยก็เห็นว่าไปกันมาก็ก็ก็มีอยู่
ครับผม อืมอืมตอนนี้ถ้าถ้าแบบ
อ่า
ดังๆก็เป็นนครนายกสระบุรี
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนั้นแล้วก็ไปทางสวนผึ้ง
ส่วนใหญ่ประมาณนั้น สวนผึ้งโอเคสวนผึ้งเนี่ยโอ้เขาเขาเขาอันดับต้นๆแล้ว
อ่าสวนผึ้ง ต้นต้นอ่าอากาศ
หรือไม่ก็ทางเหนือไปเลยเชียงใหม่
อ่าแต่อันนั้นก็คือ
เชียงรายไหม
ก็ต้องใช้เวลาเดินทาง
เดินทาง
ไกลหน่อยนานหน่อยใช่ใช่
ก็เป็นโซนนู้นไปโซนทางเหนือไปแต่ถ้าโซนภาคกลางนี่สวนผึ้งสระบุรีนครนายกใช่พูดถึงถ้าไปกลางเนี่ยฮะที่ไหนที่เคยไปกลางแล้วแบบประทับใจสุดครับ
อ่า ของผมเองผมกลางผมจะไป ตามอุทยานซะส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้ไปการตามลานเอกชน
อืมอืม ครับผม
คราวนี้ถามว่าถ้าถ้าจะเอา ที่ชอบชอบก็คืออย่าง
ที่ชอบที่ชอบ
ที่ผมไปเออ <laughs> อันนั้นมันก็จะลำบากไปอย่าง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 ภูสอยดาวอย่างเงี้ย
<laughs> อ่าอ่าอ่า โอ้โห
มันก็จะต้องเดินป่าขึ้นไปแล้วก็ต้องไปหน้าฝน
ครับผมครับอ่า ใช่ใช่ฮะ
ไปหน้าฝนเพื่อจะขึ้นไปดูดอกหงอนนาค มันก็จะลื่น
อืม งอนนาคนะงอนนาคอ่าอ่าก็จะครับผมครับ
ดอกหงอนนาคสีม่วงๆอ่ะ มันก็จะบานแค่หน้าฝน
ครับมันจะลื่นขึ้นความเยอะความยากก็จะมีมีมีเพิ่มเข้าไปอีก
อยาก อยากจะดูก็ต้องไป อ่าใช่มันก็จะยากขึ้นไปอีก
ครับผมอ่าฮะ
อ่า
คือวิถีชีวิตวิถีชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วก็การการมีเวลามีครอบครัวหรือไปส่วนตัวไปกับเพื่อนหรือไงมันก็ต่างกันแต่ลองลองไม่ยากต้องเปิดใจในการ
ไม่เหมือนกัน ใช่ ใช่ใช่
มาร่วมแคมป์ดูอาจ
ลองดูครับลองดูแล้วก็พอไปแล้วเดี๋ยวมันพอมันได้สัมผัสบรรยากาศแปลกๆที่เรายังไม่เคยบางคนน่ะส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยเพิ่งซื้อเต็นท์มา
ครับ ครับผม
พี่ผมยังกางไม่เป็นบอกอะลองดูดิผม
อ่า
ลูกค้ามากางอะมันหลายแบบอ่ะเดี๋ยวช่วยกางอะไรเงี้ยเออ
ครับครับ ครับอืมก็
ลองดูแล้วมันจะชอบ
จริงๆเราได้รู้จักกันมากกว่าการกางเต็นท์ด้วยซ้ำนะเราก็จะรู้จักกันคุย
ใช่ใช่ มันก็จะได้เพื่อน
เพื่อนได้เพื่อนได้เพื่อนใหม่ๆนะได้ก็เป็นอีกอีกแนวทางหนึ่งการท่องเที่ยว
ได้เพื่อนใหม่ๆ อ่า ครับ
ยุคนี้แล้วก็ยุคโควิดอยู่กับธรรมชาติ
ครับ
นะฮะอยู่ธรรมชาติจริงๆอยู่บนพื้นหญ้าแล้วก็ใต้ต้นไม้ก็สะดวกสบายฟังเสียงธรรมชาติแต่ละที่เสียงนกแต่ละพันธุ์ชนิดจะไม่เหมือนกันผมไปกลางมาโอ้โหแล้ว
ใช่ใช่
ก็คุณคุณมอก็น่าจะรู้ธรรมชาติทุกอย่างก็ลองดูครับอ่ะเดี๋ยว
ครับ
สัปดาห์นี้อย่างที่บอกไว้จะขอลิ้มชิมรส กาแฟ เดี๋ยวเราดื่มกาแฟนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับไปอีกเบรกนึงเราไปดื่มกาแฟกันนะว่ากาแฟของ
ครับผม
One ซี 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 แรกของ Coffee เนี่ยจะเป็นไง
อ่าครับ
นะฮะโอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
ครับ
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
เข้ามาอยู่ในบรรยากาศของคาเฟ่
ครับ
ก็ถือว่าเป็นร้านที่กว้างกว้างขวางใหญ่โต
ครับ
นะฮะโดย character อยากให้มัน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 บอกอะไรถึงถึงความเป็นเราบ้างครับถึงความเป็น One CC บ้างครับในตัวคาเฟ่
ตัวมันเองเนี่ยผมอยากให้มันเป็น ถึงเราจะอยู่ข้างในก็ยังอยากให้มันดูเป็นธรรมชาติอยู่
ครับผม
ก็จะเอาต้นไม้
ครับผม
ทำเป็นกระจกให้มันใสให้มองเห็นออกไป
ครับอืม
อ่า เราก็ไม่ต้องมีกำแพงไม่ต้องทาสี
ครับผมอืม
อ่า ก็ให้มันเป็นเหมือนเรือนกระจกสวยๆ มองเห็นบรรยากาศรอบๆใช่ใช่โล่งๆโปร่งสบาย
ก็ดูโล่งๆโปร่งสบายนะเหมาะดื่มกาแฟนั่งคุยกัน
ใช่
ดื่มอ่าทานอาหารนั่งสบายๆใช่ใช่ที่นี่โดยโดยโดยความเป็นคาเฟ่ก็จะมี
ทานอาหาร
character เหมือนที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้โอ้โหแต่ละอย่างแต่ละเมนูเป็นไงบ้างเดี๋ยวให้พี่มดแนะนำหน่อยว่าแต่ละอย่างเป็นไงบ้างตั้งใจอยากให้คนมาดื่มมีได้ลิ้มรสอะไรบ้างยังไงบ้างครับ
ครับผม อ่า อ่า ตัวนี้เป็น black tea peach ครับ
เบคโอเค
อ่า เป็นชาดำแล้วก็เป็นพีชแล้วก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ
เปรี้ยวหวานๆสดชื่นสดชื่นอากาศแบบมา
ผู้หญิงก็จะชอบสดชื่นอ่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบให้มันสดชื่นสดชื่นใช่
อ้าวๆหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยร้อนๆหน่อยก็ support ได้เลย
ใช่ครับผม
อ่าอืม black tea
black tea peach ครับผม
peach ครับผมอ่ะอ่ะ
อ่า อันนี้เป็น coffee citrus ครับ ก็เป็นกาแฟส้มส่วนใหญ่ที่เราเคยเห็นกันก็ก็เป็นช็อตน้ำส้มอ่าแล้วก็มีกาแฟ
อืม ครับผม เป็นช็อต ครับผม
top ข้างในข้างบน แต่แต่ละร้าน
อันนี้เป็นน้ำส้มคั้นน้ำส้มคั้นหรือโชยุหรือหรือโชยุ
เป็นเป็น
น้ำส้ม
ไซรัปครับ เป็นไซรัป
ไซรัปโอเค
แต่ไซรัปของเราก็จะไม่เหมือนของที่อื่น
ครับผมอืม
อ่า มันก็จะเป็นแล้วแต่ร้าน
แต่ร้านนี้เป็น
อ่า
character ของแต่ร้านครับผม
ใช่ใช่ก็ต้องลองชิมดูครับว่าอันนี้มันจะละมุนไหม
ครับผม
มันจะโอเคไหม
อืมอื
มันจะเอ่อกินแล้วสดชื่นไหมอย่างเงี้ย
มครับผมอืม ตัวนี้ครับผม
อ่า ตัวนี้เป็น Float Coffee ครับ
ครับผมอืม
อ่า เป็นก็เป็น
หน้าตาดูดีมาก
กาแฟเย็น
ครับผม
ง่ายๆเลย แต่ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นไอศครีมเป็นกาแฟอีกทีหนึ่งแต่เป็นกาแฟไอศครีมที่เป็น
ครับผม เป็นกาแฟ
homemade ด้วย
อ๋อที่นี่
อ่าเพราะเราเราใช้ไอศครีม homemade ของร้านเพื่อน
อ๋อก็เป็นพรรคพวกกันนะฮะคนนู้นทำนี่นั้นก็มา
อ่า อ่าครับเขาก็จะ
mix and match กัน
อ่าเขาก็จะมีร้านไอศครีมของเขาเลย
ครับผม
เป็น homemade เราก็จะสั่งมาเพื่อเอามาทำเป็นเมนูนี้
อืม ครับผม ส่วนถ้าคนไม่ดื่มกาแฟไม่ดื่มชาก็จะมีเครื่องดื่มอื่นๆ
มีครับ มีมีเป็นอิตาเลียนโซดามีอ่ามี
ใช่เป็น อิตาเลียนโซดาใช่ใช่
อ่า สมูทตี้
อืม
อ่า
ที่นี่มีขนมไหมครับสมมติว่าดื่มเล่นกินอะไรมีเป็นสนง snack
ขนมของเรามีไม่เยอะครับมี
ครับผม
มีเป็น เราจะจัดเป็นเซต ก็จะเป็น อ่า แพนเค้ก
ครับผมอืม
ผลไม้สดแล้วก็มีไอศครีมเนี้ยแล้วก็อ่า
โอ้งั้นสบายแล้วมันก็จะกินกับกาแฟกินกับชากินกับอะไรอย่างเงี้ยใช่หรือว่าถ้าถ้าอยากจะเป็นเรื่องของของหนักท้องไปก็จะเป็นอาหารแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มส่วนใหญ่ลูกค้าที่เนี่ยผมว่าโดยโดยโดยวันวันของความคิดเริ่มต้นหนึ่งของความคิดเป็นเรื่องของคาเฟ่
ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ
ซึ่งถือว่านี่คือนี่คือพระเอกนี่คือหัวใจที่เราเคยก็
ครับครับ
เขาให้การยอมรับ feedback ยังไงบ้างครับสำหรับลูกค้าในสองปีที่ผ่านมา
เราก็มีลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาใหม่
ครับผม
อ่าก็เยอะครับเพราะว่ามันมานั่งทำงานก็ได้
อืม
อ่าอย่างยิ่งช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยก็จะมีลูกค้ามานั่งทำงาน
อืม
มาเป็นกลุ่มหรือมาอะไรเงี้ยอ่าก็มานั่งทำงาน
ครับผม ครับครับเพราะของเราได้ได้ทั้งทั้งในตัวแอร์แล้วก็ outdoor ตรงตรง
ใช่ใช่ใช่
terrace รอบๆเนี่ย
ครับ
หรือจริงๆถ้าถ้าไปนั่งที่สวนอะไรแล้วก็แล้วแต่เรา
กางเต็นท์ยังทำงานได้เลยพี่ก็นั่งทำงานที่หน้าเต็นท์ใช่
กางเต็นท์มันมานั่ง มานั่งมานั่งกางเต็นท์ไม่นอนนะไม่นอนนะแต่มาสั่งกาแฟแล้วเต็นท์มากางเราก็ได้ไม่ว่ากัน
นั่งกางเต็นท์ด้วย อ่า ใช่นั่งทำงานที่หน้าเต็นท์
อืมจะเมื่อยจะอะไรก็ยืดแข้งยืดขาอะไรก็ได้
ใช่ นอนก็ได้
เออนี่นี่เป็นไอเดียหนึ่งนะ
ก็อย่างเพื่อนอย่างอย่างอย่างมาเพื่อนมากางก็กางเสร็จเช้าก็ไปทำงาน
ครับผม
เย็นก็กลับมาทำทำงานหน้าเต็นท์ตัวเองอีก
ครับผม
อ่าก็ยังเอาโน้ตบุ๊กเอาอะไรมานั่งทำงานได้
อืมเก๋ดีเก๋มากเก๋มากหรือว่าหรือว่าจริงๆไอเดียผมว่าถ้าแบบจะมาประชงประชุมออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยนะก็มานั่งประชุมนั่งอะไรกันแบบ
อ่า ก็พักผ่อน ได้ครับมีมี ก็มีลูกค้ามานั่งคุยงานก็เหมือนทานอาหารไปด้วย
อ่า ครับผม อืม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 
ประชุมไปด้วย
พูดถึงไปเห็นคาเฟ่มาเยอะๆคุณมดเคยประทับใจหรือว่ามีมีร้านคาเฟ่ในฝันมาหรือว่าร้านนี้แหละในฝันแล้ว
มันก็ไม่เชิงหรอกร้านนี้มันก็ยังไม่ได้ถึงขนาดในฝันขนาดนั้นเพราะว่าคือพอเห็นของมุมคนอื่นมันก็เฮ้ยมุมนี้เขาก็ดีนะแต่ร้านนี้ไอ้มุมนี้ก็ดีอ่าเหมือนเหมือนเราก็เอาหลายๆมุมของแต่ละที่ที่เราเราชอบมามารวมๆกันแต่ถามว่าจะจะต้องสวยขนาดเขาไหมบางทีมันก็ไม่ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้ชอบแบบมุมนี้ของเขาเรา
ไม่เชิง ครับผม อ่านี่อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีก็ดีครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับผม อ่าเราไม่ได้ชอบทั้งหมดที่เขาเป็น
ใช่ใช่
อ่าแล้วเราก็มีความความเป็นตัวเราอยู่ด้วย
อ่าแต่มองมุม ถูกถูกเราก็มีความตัวเรา
ใช่ใช่ใช่ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้
ใช่ ถูกครับ
ในประมาณหนึ่งอนาคตคิดว่ามันน่าจะจะเพิ่มเติมหรือว่ามันน่าจะต่อยอดอะไรมากขึ้นไหมครับกับกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ณวันนี้
อนาคตเราจะมีคราฟต์เบียร์ที่เราทำอ่า
ครับผมอ่าที่ได้แจ้งไว้ครับผม
ก็ก็ก็จะเป็นลานก็จะจะได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
ครับผมอืม
อ่า ก็จะเป็นประมาณถ้าคุณมา camping คุณก็จะมีเอ่อทานเบียร์
อืม
หน้าเต็นท์ตัวเองเอาอุปกรณ์แคมป์มานั่งกินกัน
ก็ก็เป็นอนาคตที่ที่เป็นเรื่องที่แบบต้องต้องคอยติดตามอย่างที่แจ้งไปลองเข้าไปดูในเพจ
ครับผม
One CC
ครับ
เน้นย้ำเรื่องเวลาเปิดปิดที่นี่หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
อ่าตอนนี้เราเปิดสิบโมงครึ่งปิดทุ่มครึ่งนะครับ
ครับผมตอนนี้นะ
แล้วก็หยุดวันจันทร์อ่าแต่ต่อไปเนี้ยถ้าเป็นเราเปิดลานเบียร์แล้วเนี่ยเราก็จะ ปิดห้าทุ่ม
ครับครับ
อ่าแต่ในส่วนโซนร้านเนี่ยเราจะขยายเวลาไปเป็นสองทุ่มครึ่ง
อืมอื
อ่า โซนร้านก็จะปิดเย็น
ม
ขึ้นไปอีกนิดนึงเผื่อใครมา
อาจจะ support เรื่องอาหารเรื่องเรื่องแก้มกลับแก้มกลับแก้มกลับ
อ่า support เรื่องอาหารให้ลูกค้าที่จะมาใช่ใช่ แล้วก็ถ้าถ้าถ้าร้านอย่างร้านร้านปิด ภายในแล้วเนี่ยภายนอกก็ยังนั่งได้ก็จะมีพวกเป็นกับแกล้มหรืออะไรที่ทาน
ครับผม ได้ กับแกมอะไรสนง snack หวานไป
ใช่ใช่ครับ
hang out ปาร์ตี้เบาๆหรือใครจะมาจองกลาง
ครับ เราก็จะเริ่มประมาณศุกร์เสาร์อาทิตย์ก่อนซึ่งอ่านั่นแหละเวลาที่คุณมาแคมป์มันก็จะพอดีกัน
ครับผม อืม ใช่ ก็เหมือน บ้านมานอนบ้านเพื่อนมานั่งบ้านเพื่อนแต่มีความสนุกมากขึ้น
ครับผม
อ่าตามสไตล์ของของของวัยทำงานคนทำงานใช้ชีวิตให้มีความสุขกันไปพักผ่อน
ใช่
relax ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ่าประมาณ
มาที่นี่ก็อย่างที่เรียนแจ้งอะครับก็ไม่ใกล้ไม่ไกลถือว่าไม่ไม่ไกลมาที่นี่ไม่ไกลเลยอยู่บางกรวยนนทบุรีนะ
ครับ
แล้วก็มาลองแคมป์มาลองดื่มกาแฟหน้าตาดูดีมากดูครับแต่ละเมนูตั้งใจแล้วก็ กันมาโอ้โหมี story มีอะไรให้เราได้รับรู้กันไปนะฮะนะครับเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่นี่คือเป็นเรื่องของอาหาร
ครับ อาหารครับ
นะฮะเราจวนไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วด้วยซ้ำว่า
ครับ
อยากลิ้มชิมรสเหลือเกินอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะแนะนำหลายๆเมนูได้นะเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาลิ้มชิมรสกันดูนะอาหารเป็นไงบ้างนะเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ
ครับ ได้ครับ ครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
เกริ่นไว้เมื่อเมื่อกี้นะฮะเบรกที่แล้วว่าไม่เฉพาะเครื่องดื่ม
ครับผม
ที่เด็ดที่นี่นะฮะ
ครับ
อาหารก็ ไม่แพ้กันเลยนะครับพูดถึงบรรยากาศหรือว่า character อาหารที่นี่หน่อยฮะ
อาหารผมอยากให้มันเป็นอาหารจานเดียวทานง่ายๆ
ครับผมครับผม
แต่ก็มาสามารถทานให้อิ่ม
ทานเล่นทานอิ่มอ่าทานเล่นทานอิ่มได้ครับ
มา อ่าเอาอิ่มได้อ่ามาเป็นครอบครัวทานได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่
ครับผม อืม ครับผม
อะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่าก็เลยจะทำให้มันหลากหลาย
ได้
เมนูมันก็จะเยอะหน่อยแต่อันนี้เอามาที่ที่ลูกค้าทานบ่อยๆอะไรอย่างงี้อ่า
ครับผม ทานบ่อยๆใช่ไหมฮะที่นี่ก็จะมีทั้งอาหารฝรั่งอาหารไทยก็ก็มีแล้ว mix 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 กันแล้วแต่วันนี้มีอะไรบ้าง
ครับผม มีครับอาหาร ไทยก็มี ครับผมครับ อ่าก็อย่างตัวนั้นนะครับจะเป็นสามชั้นทอดน้ำปลา
อืมนี่สามชั้นทอดน้ำปลา
อ่า เราจะเลาะไอ้ชั้นที่หนาๆเหนียวๆของมันออกไป
หนังเหรอฮะเอาหนังหนังออกอ๋อ
อ่าใช่ครับหนังที่เป็นข้างนอกสุดเนี่ยเอาออกไป
อ่ะฮะ ครับผมอืม
เพราะมันมันก็จะเคี้ยวยาก
เคี้ยวยาก
แล้วก็จะทำให้น้ำจิ้มมันรสจัดหน่อยอ่าเหมือนเป็นกับแกล้มไปในตัว
ครับผม โอเค
อ่ามันก็จะเป็นประมาณน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่าครับผม
เข้าทางอีกแล้วน้ำเก๊กฮวย <laughs> ก็คือเป็น อ่าทอดน้ำปลา
ครับผม
แล้วก็จะจะขับเคลื่อนความอร่อยความติดตาร์ดด้วยซีฟู้ดสูตรเฉพาะของทางร้าน
ครับผม ใช่ครับใช่
ได้แล้วมีเครื่องเคียงเป็นเห็ดโน่นนี่นั่นอะไรก็
อ่าเห็ดนี้ก็จะเป็นผัดเอ่อโชยุ
โชยุอ๋อเหรอฮะอ๋อ
นะครับ เป็นเห็ดเอาไปผัดกับโชยุอีกทีหนึ่งให้มันมีรสชาติอ่าอันอย่างอันนี้ก็จะเป็น
อืมอืม
แฮมเบอร์เกอร์หมูบาร์บีคิวซอสสมมุติมีเด็กๆมาชอบ
ครับผม โอ้โห
อ่าอยากทานทั้งคือในชุดมันจะมาครบเลยครับมีทั้งแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เป็นเฟรนช์ฟรายมาอ่า
ครับ เป็น ปลายครับผมอืมอันนี้สองถึงสามคนนี้สบายได้เลยนะสบายนะ
สบายเลยครับ ได้
ก็ถือว่ามาฝากท้องไว้ได้ก็เป็นเบอร์เกอร์หมูแล้วก็เป็นซอสบาร์บีคิว
ถูกครับ
ที่แบบราดละเลงมันไปแล้วก็
ครับผม
เอาเฟรนช์ฟรายแท่งใหญ่ๆอร่อยอร่อย
ซอสพวกนี้เราก็จะทำเองหมดครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อมา
ครับผม โอ้อย่างนั้นเลยนะโอ้
ใช่ครับ
อ่ะอีกเมนูหนึ่งครับเมนูตอนหน้านี้
อ่าก็อย่างเป็นเมนู
ในสุขภาพกันหน่อย
ว่างๆอ่าทานง่ายๆก็จะเป็นซีซ่าสลัด
ครับ อืมครับผม
เบคอนกรอบครับผม
ครับผมอืม
กรอบอร่อยดูให้มันอ่าสุขภาพหน่อยเออ
สุขภาพแก้เขิน มาแบบไม่รู้จะทานอะไรเขินๆให้สั่งเป็นสุขภาพเบาๆเบาๆอืมใช่
ใช่ใช่คือเบาๆ เบาๆไม่ได้หนักท้องมากเบาๆ อันเล่น
ราคงราคาเป็นไงบ้าง ที
ราคาก็ไม่แพงครับของเราก็ยังคือมันเป็นคาเฟ่ที่แบบง่ายๆมาแล้วแบบสบายๆไม่ได้แบบว่าโหกินกันแล้วทีแบบไม่ไหวแล้วเออ
่ ครับผม ง่ายๆนะฮะ ครับ อืม ไม่ไหวไม่ขนาดนั้นไม่ไม่เราเราไม่ใช่ทางเราไม่ใช่แนวเรา
ครับผม ใช่ใช่
เราอยากให้มาชิมของดีๆของอร่อยๆแล้วก็เมนูเยอะมากเมนูเยอะมากใช่
อ่าครับ เยอะครับยังมีอีกเยอะครับ
อีกเยอะมากนะคะแล้วก็ เย็นเน้นย้ำอีกทีตั้งแต่สิบโมงครึ่ง
ครับ
นะฮะจนไปถึงต่อไปสักสองทุ่มครึ่งก็ยัง
สองทุ่มครึ่งครับ
ยัง last order ได้อยู่เนาะต่อไปเนาะ
อ่ายังได้อยู่ครับแล้วก็เดี๋ยวจะถ้ามีเบียร์อะไรก็ทานกันต่อไปก็จะมีพวกกับแก้มพวกอะไรทานต่อ
ครับ ใช่ อันนี้ก็ถือแก้มได้หมดเลย
นะได้ครับอันนี้ก็ยังอันนี้ก็ไปทานด้วยได้มันก็จะได้อิ่มท้องหน่อย
มา ออกมาทางนี้ตลอด
อ่ามันก็ได้ได้อิ่มท้องหน่อย
นะ ได้ได้ก็เป็นอย่างที่เราคอยครับเห็นแล้วหน้าตาก็ถือว่า คิดว่าไม่น่าจะทำให้ผิดหวังแน่มาที่นี่นะฮะเน้นย้ำอีกทีครับเอ่อมาที่นี่มายังไงไอ้บ้างแต่โอเคหนึ่งคือ
ครับผม
search เรื่องของเอ่อ One C C ก็จะมาตาม
ครับผม
Google Map แต่ว่าถ้าถ้าเป็น คนที่คุ้นเคยเคยมา
คนคุ้นเคยพื้นที่เนี่ย
ครับผมครับผม
ง่ายๆเลยครับมาวิ่งมาราชพฤกษ์
ครับผม
ผ่านบ้านบียอนให้
บิยอนอืม
เบี่ยงเข้ามา อ่าแล้วก็จะวิ่งผ่านเดอะคิตตันมาคราวนี้จะมีซอยวัดตะละเก ให้เลี้ยวเข้ามาครับเข้ามาสักสองร้อยเมตรก็จะมีแยกเลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งตรงหน้าวีซ่าโฮเทล
อืม ครับ ครับ ครับครับอืม
ครับผมแล้ววิ่งตามทางมาครับไม่ยากครับ
ครับอ่าเครื่องดื่มอาหารแล้วก็ที่สำคัญของความเป็นสวัสดีครับที่มาก็คือเรื่องของ แคมปิ้งนะฮะเราอาจจะไม่ได้เป็นแคมป์ที่ใหญ่โตที่อะไรแต่ว่า
ใช่ครับใช่
เราก็รู้สึกว่าที่นี่คือเป็นบ้าน
การแคมปิ้งมันมันไม่ได้อาศัยพื้นที่อย่างเดียวมันอาศัยว่าเรามาสนุกกับเพื่อน
มานอน ครับ ครับ
อ่ามาปาร์ตี้มาสังสรรค์และอันนี้มัน
ครับ อืม
มันก็ได้เปรียบคนอื่นอย่างหนึ่งคือมันใกล้
ครับ
ไอ้คนมากลางก็มาก่อน
ครับ
เพื่อนเพิ่งเลิกงานก็ตามมาอะไรเงี้ย
ครับ อืม
แต่ถ้ามันไปไกลต่างจังหวัดไม่ไหวตามไปไม่ไหวแล้วอ่าอะไรเงี้ย
ไม่ไหวไม่ไหวอะ งานติดนิดหน่อยก็ไม่ไหวที่จะที่จะตามไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ความคิดส่วนตัวนะครับก็
ใช่ใช่ ใช่ครับ
การที่แคมปิ้งแล้วก็มีอาหารมีเครื่องดื่ม support อย่าง full นะผมผมผมมองผมพูดได้ว่านี่คือ
อ่าครับครับ
full เลยนะสำหรับแคมป์บางแคมป์ไม่ได้ full ขนาดนี้
ใช่ใช่แคมปิ้งส่วนใหญ่มันก็จะเป็นลาน
full ใช่ครับนี่นี่นี่คือความเป็นจริงใช่ความเป็นจริงแล้วก็ส่วนส่วนสำหรับที่นี่
ลานก็คือลานอ่าคุณก็ต้องเตรียมไปเองอ่า
full ในระดับเนี้ยผมว่าถือว่า support
ครับ
ลูกค้าได้ได้ดีมาก แล้วก็อาจจะเป็นจุด
คุณจะสั่งไปทานที่หน้าเต็นท์คุณก็ได้เราไปเสิร์ฟให้
ครับผมอืมใช่ๆอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำคาเฟ่แต่ตามมาด้วยแคมปิ้งก็แล้วแต่
อ่าครับผม
แต่ถามว่ามันก็จะ support และล้อด้วยกันไปได้
ได้ครับใช่ใช่
ได้ดีนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิตรภาพเริ่มจากกาแฟหนึ่งถ้วยที่ชวนกันดื่มชวนกันต้ม
ครับผม
<laughs> มาใช้ให้ต้มน้ำ <laughs> อะไรเงี้ยนะ
<laughs> ได้ครับไม่มีอะไร
แล้วก็จะ กินกาแฟแบบดิบๆแบบชาวแคมป์แบบ
อ่า
slow bar จนกระทั่งได้ดื่มกาแฟ ของคุณมด แล้วก็เนี่ยชิมอาหาร
ครับ
อร่อยๆเลยหน้าตาดูดีมากนะครับก็ต้องฝากไว้เลยครับ
ครับผม
One ซี ซี
ครับผม
นะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยครับ อยู่ใกล้มากเลย <laughs> มีโอกาสเดี๋ยวโอกาสหน้าใครมาแล้วก็ช่วยโพสต์หรือว่าช่วยคอมเมนต์มาเจ้าของน่ารักมากนะฮะ แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดีสองไร่แห่งความอบอุ่น
ครับผม
นะครับ เปิด เน้นย้ำอีกทีครับที่นี่
ร้านเราหยุดวันจันทร์
ร้านอยู่
คราวนี้เราก็เลยไม่ได้รับกางเต็นท์วันอาทิตย์ไปด้วยเพราะว่าเช้าวันจันทร์เนี่ยเราจะไม่มีใครดูแลอ่าก็เลยก็เลยหยุดรับวันอาทิตย์และวันจันทร์สองวัน
จะ จะจะดูแลยาก อืม ครับผม เดี๋ยวฝากร้านหน่อยครับว่ายังไงบ้าง ถ้าจะชอบอะไรรักอะไรถึงจะมาที่เราได้
ก็ ถ้าคุณอยากจะทานอาหารแต่อยากจะแคมปิ้งหรืออยากจะเอาอุปกรณ์มา
ครับ
test มาลองเพิ่งซื้อมาใหม่ยังกางไม่เป็น
อืม
ยังยังไปแล้วจะติดอะไรไหมมันขาดอะไรเอามาลองกางเล่น
ครับผม
มาทานอาหารมานั่งดูมาลองนอนเต็นท์ตัวเองสักคืนนึง
อืม อืม
ว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราไปแล้วนะอันนี้มันจะได้ไม่ขาด
ครับ มาซ้อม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 อ่า
นี้มันจะได้ไม่เกินอ่ามาซ้อมมาซ้อม ส่วนใหญ่จะมาซ้อม
ฮะ ครับมาซ้อม มาซ้อม
เอามาซ้อมเวลาไปไกลแล้วเอาคราวนี้ของขาดทำไงล่ะอันนี้มันยังอยู่ใกล้ๆอ่าก็ยังเออเอ้ยนี่ขาดนะเดี๋ยวกลับไปซื้ออันนั้น
นั่นแหละสำคัญอ่า ครับผมอืม ออกไปซื้อแถวนี้ก็เยอะ
เยอะครับออกไปนี่ก็ Outdoor Style อยู่ข้างหน้านะ
อ๋อนั่นแหละ ใช่ใช่
ดีแคทลอนก็อยู่ตรงนี้อ่า
อ่า นะเนี่ยเนี่ยโอ้โหแบบ รอบตัวเลยทั้งลาน
ครับ
ทั้งอุปกรณ์ ทั้งอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งครั้งของสวัสดีครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณมาก
ครับผม
นะครับ ขอบคุณ การเดินทางของเรานะครับโรงกาแฟโคละมุนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์เต็นท์ต่างๆ ที่ร่วมเดินทางมากับเรา Sun and Star เข้าไปดูในเพจนะครับ Sun and Star นะครับ และก็ที่สำคัญก็คือ One ซี ซี ต้องขอบคุณมาก แล้วก็ฝากไว้ด้วยครับ One ซี ซี แล้วก็ฝากรายการด้วยนะครับ ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่ข้างหน้านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวข้างหน้าเราจะเดินทางไปไหน แล้วก็อยากให้เราไปไหน หรือว่าอยากจะคอมเมนต์อะไรให้เราทำอย่างไร หรือว่าแนะนำอะไรก็บอกกันได้นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอขอบคุณ มากนะครับ วันนี้ว่าได้ได้คุณมดมากนะครับวันนี้หมดเวลานะครับ
ครับขอบคุณครับ
ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ